สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ 20 กันยายน 2567 นะคะ มาดูมุมมองทองคำตามแบบฉบับของ4สหายเทรดเดอร์กันค่ะ เริ่มต้นที่ Time Frame Week เหมือนเดิมนะคะ ใน Time Frame Week ยังคงมุมมองเดิมเลยก็คือยังคงเป็นเทรนขาขึ้นเนาะ ระยะห่างระหว่างกราฟกับ EMA เนี่ยยังค่อนข้างมากอยู่เลย แล้วก็สัญญาณ Divergence นะคะ จะเจอ Hidden ที่เป็น Bull Hit บริเวณนี้ แล้วก็เจอ Classic Div บริเวณนี้นะคะ ซึ่งเรามองว่าตรงนี้เป็นการพักตัวขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เกิดการพักตัวย่อยบริเวณนี้นะคะ ซึ่งยังคงเป็นย่อยกับย่อยมาเจอกันทำให้ราคามีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อตามทิศทางเดิม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา drop ไปดูที่ Time Frame Day นะคะ ใน Time Frame Day นะคะ พอราคาจากเดิมนะคะที่อยู่ในกรอบแนวรับแนวต้านบริเวณนี้ ราคาสามารถดีดตัวขึ้นมาได้นะคะ ตอนนี้ยังมีระยะห่างระหว่างกราฟกับ EMA อยู่นะคะ แล้วการพักตัวของเขาเนี่ยจากเดิมที่เป็นก้อนใหญ่ๆนะคะ ตอนนี้เป็นก้อนเล็กเนาะ เพราะฉะนั้นการพักตัวใหญ่เจอกับการพักตัวเล็กราคายังสามารถไปต่อได้ในทิศทางเดิมนะคะ นั่นก็คือเทรนขาขึ้นนั่นเอง แล้วประกอบกับราคาเขาเกิดสัญญาณ Hidden บริเวณนี้ทำให้ราคาไปต่อนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเกิดสัญญาณ Classic Div เกิดขึ้นนะคะ อาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าเกิดสัญญาณ Classic Div แล้วเนี่ยอาจจะเป็นปลายเทรนหรือเปล่าเนี่ยเรายังไม่รู้ อาจจะต้องย่อยลงไปดูใน Time Frame เล็กอีกทีหนึ่งนะคะ พอเราย่อยมาใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะคะ สิ่งที่เราเห็นก็คือตอนนี้ราคาเขาเกิดสัญญาณ Classic Divergence นะคะ แล้วก็ราคาเกิดการเทขายลงมาอย่างรุนแรงนะคะ ทำให้ EMA เนี่ยพาดผ่านกลางเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ราคาใน Time Frame H4 นะคะ ยังคงเป็นกรอบไซด์เวย์อยู่บริเวณนี้ ขออนุญาตตีแนวรับแนวต้านเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นใน Time Frame นี้นะคะ ยังบอกอะไรเราไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ drop ลงไปใน Time Frame ย่อย ใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะคะ สิ่งที่เราเห็นเนาะ จากเดิมที่ราคาเขาขึ้นมาแบบนี้นะคะ 3 สวิงแบบนี้เนาะ แล้วราคาลงมาตรงนี้ มีขนาดใหญ่กว่าก่อนหน้าแล้ว แล้วราคาไม่สามารถทำ New High ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ฝั่งซ้ายตรงนี้ค่ะ ขึ้นมาจะจบแล้วชุดการเคลื่อนที่ พอตอนที่ราคาเขาปรับตัวลงมาชนกับ EMA บริเวณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นกรอบไซด์เวย์ใน Time Frame ย่อย ซึ่งก็คือ Time Frame 1 ชั่วโมงอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเราก็ยังจะมองไม่เห็นอะไรเช่นกันนะคะ เดี๋ยวขอ drop ลงไปในที่ time frame M30 นะคะ ใน time frame M30 นะคะ เราจะเห็นว่าราคาขึ้นมาติดแนว ต้านบริเวณนี้แล้วก็ปรับตัวลงมาที่มีขนาดใหญ่กว่าการขึ้นไปก่อนฝั่งก่อนหน้านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ M30 เองก็ยังคงเป็น sideway กรอบเขาจะอยู่บริเวณนี้ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ M30 H1 H4 เนี่ยเป็นกรอบ sideway ทั้งหมดนะคะ ส่วน Day Week Month เป็นเทรนขาขึ้น เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ราคาจะเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นไปต่อตามทิศทางเดิมก่อนหน้านะคะ ตอนนี้ใน Time Frame M30 นะคะ ราคาเขาสามารถชนะแนวการพักตัวทางนี้ขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าการปิดแท่งยืนเหนือเนี่ยยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวขอ drop ลงไปใน Time Frame ย่อยอีกทีหนึ่งเนาะ พอ drop ใน Time Frame M15 นะคะ จะเห็นว่าราคานะคะเขามี Supply Zone Demand Zone อยู่บริเวณนี้นะคะ บวกกับมีแนว Throwback ค่าเฉลี่ยอยู่บริเวณแถวๆนี้ด้วยนะคะนี่ หากเขาราคาปรับตัวลงมานะคะ แล้วเกิดสัญญาณ Hidden Divergence นะคะ ลงมา hit บริเวณนี้หรือว่าบริเวณนี้นะคะ ราคาถ้าเกิดมี confirm นะคะ ราคามีโอกาสที่จะสามารถไปต่อตามทิศทางเดิมแบบนี้ได้นะคะ อันนี้แผนแรกนะคะ แผนที่2นะคะ ราคาเขาสามารถ ชนะบริเวณนี้ไปได้แล้วใช่ไหมคะ แล้วราคาลงมา test กรอบโซนบริเวณนี้เนาะ แล้วราคาสามารถขึ้นไปได้เลยอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ การพักตัวตรงนี้ ตึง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 อย่างนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ย ขึ้นไปแล้วตรงเนี้ยไม่ได้เกิดสัญญาณ classic divergence อะไรอย่างนี้นะคะ ย่อลงมาเราสามารถ buy ขึ้นไปต่อได้ แต่ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเกิดสัญญาณการกลับตัว เกิดสัญญาณ classic di ราคาเริ่มออกข้างนะคะ EMA เนี่ยเริ่มจากเดิมที่ กด ช้อนอยู่ด้านล่างเริ่มขึ้นมาตัดกดนะคะ เราจะรอแผนที่2 นั่นก็คือรอให้ราคาปรับตัวลงมารอสัญญาณ confirm แล้วค่อย buy ขึ้นไปนะคะ อันนี้แผนที่2เนาะ แต่ถ้าแผนแรกราคาขึ้นมาด้วยความเป็นเทรนไม่ได้เกิดสัญญาณคลาสสิกใดไม่ได้เกิดการออกข้างนะคะ ย่อลงมาเราจะ buy ขึ้นไปต่อตามทิศทางเดิม แผนแรกนะคะ ส่วนแผนที่3นะคะ หากราคา ขึ้นมาแล้วปรับตัวลงมาด้วยความเร็วแรงชันนะคะ EMA แม้แต่ M1 ก็ยังตามไม่ทันนะคะ พักตัวเล็กๆอย่างนี้ลงมา เราอาจจะหาเข้าบริเวณนี้แถวๆนี้นะคะ แถวๆบริเวณนี้ ลงมาเก็บทีละแนวรับนะคะ เพราะอย่าลืมว่า ราคาใน time frame ใหญ่ๆอะค่ะ ยังคงเป็น sideway อยู่ อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แผนวันนี้จะยังมีทั้งหมด 3 แผนเลย เพราะว่ายังอยู่ในกรอบ sideway ที่ยังไม่มีความชัดเจนนะคะ แผนแรกก็คือ buy ขึ้นไปได้เลย หากไม่มีสัญญาณกลับตัวด้านบนนะคะ แผนที่ 2 ก็คือ ราคาอาจจะลงตรงนี้เลย แล้วก็ลงมาใช้โซนบริเวณแถวๆนี้ หรืออาจจะลงมาย่อลึกได้มาใช้ QM นะคะ ด้านล่างแล้วค่อยปรับตัวขึ้นไป อันนี้ต้องรอการ confirm นะคะ แผนที่ 3 ก็คือราคาลงมาด้วยความเร็วแรงชัน EMA ตามไม่ทันเลย อันนี้เราจะ sell ลงมาหาแนวรับด้านล่างนะคะ แผนวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ก็รอในจุดที่เราฝึกมานะคะ หากเราไม่ได้ซ้อมไม่ได้ฝึกมาเราก็ยังไม่ต้องเทรดนะคะ กินกำไรจุกๆมาแล้วทั้งอาทิตย์ วันนี้จะพักผ่อนสักวันหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะคะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย